เราจะไปหาคำว่าค่าเบี้ยประกันภัย ว่าเขาเคยบันทึกหรือยังบิลใบนี้ ซึ่งส่วนใหญ่เขาก็จะบันทึกบัญชีแล้วนะคะ จะเจอเลย 535001 ค่าเบี้ยประกันภัยอาคารเห็นไหมคะ บันทึกไว้แล้วกี่บาท 46,466 เห็นไหมคะ เขาเอาไปบันทึกเป็นค่าเบี้ยประกันภัยทั้งก้อนเลย
โอ้ ไม่ได้เฉลี่ย
ไม่ได้เฉลี่ยเป็นของปีหน้า เพราะฉะนั้นแปลว่าเขาบันทึกเป็นยังไงคะ ค่าใช้จ่ายปีนี้ต่ำไปหรือสูงไปคะ
เต็ม สูง
สูงเราต้องล้างมันออกนะคะ แล้วก็ปรับเป็นบางส่วนเป็นของล่วงหน้า ดังนั้นเราก็จะปรับที่สมุดรายวันทั่วไปนะคะ
ล้างค่าเบี้ย
ล้าง เดบิตอะไรคะอาจารย์
ถ้าล้างค่าเบี้ยก็ต้องเครดิตค่าเบี้ย
ค่ะ
เดบิตจ่ายล่วงหน้า
ผมล้างก่อนจำชื่อไม่ได้ ชื่อมันนี่เป็นค่าใช้จ่าย
ค่าเบี้ยประกันภัยขีดอาคารค่ะ
ค่าเบี้ยประกันภัยขีดอาคารโอเค เราก็ล้างมันค่าเบี้ยประกันภัยขีดอาคาร
ค่ะ
แล้วเราต้องลดยอดมันเท่าไหร่
นี่ไง 16377.36
อ๋อเพราะเราต้องการบันทึกเป็นค่าเบี้ยประกันล่วงหน้าใช่ไหมล่วง
เราต้องการบันทึกล่วงหน้า
ตัวนี้แหละคือล่วงหน้า ดังนั้นก็บันทึกล่วงหน้าไป ก็เดบิตสินทรัพย์
ค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้าอื่นๆ
ค่าเบี้ยประกัน อาคาร จ่ายล่วงหน้า
หรือจะใช้คำว่าค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้าอื่นๆก็ได้แล้วแต่จะใช้ชื่อนะคะ
ด้วยยอด 16377.36 บันทึกเป็นสินทรัพย์นะอันนี้เป็นสินทรัพย์นะครับ เพิ่มยอดสินทรัพย์เข้าไปด้วยค่าเบี้ยประกันภัยหมวดที่1อันนี้ลดหมวดที่5ลง
เพราะฉะนั้นการที่เราเนี่ยมาตรวจพวกหมวด1หมวด2เนี่ยมันก็จะได้พวกรายได้ค่าใช้จ่ายร่วมด้วยนะคะ